สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับงานเก็บเล็กๆน้อยๆ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ติดตามหน้าเฟซนะครับ นะครับ ทุกชุดที่เอาออกมานะครับ ก็จะมีการไลฟ์สดหน้าเฟซนะครับ ตอน สิบเอ็ดโมงครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ติดตามได้นะครับ เข้าไปเฟซนี้เลยนะครับ เรามาชมตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นคอนนะครับ เป็นคอนตัวแรกครับ ตัวนี้จะดำสนิทเลยครับ ตัวนี้จะดำสนิทนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตอกปีนะครับ ไม่ได้ตอกปี ตัวนี้ไม่ได้ตอกปีนะครับ จะดำสนิทครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้คู่บนคู่ล่างนะครับ นะครับ คู่บนคู่ล่างไร้ข้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ป้ายคอไม่มีนะครับ ป้ายคอไม่มีนะครับ ตัวนี้ป้ายคอไม่มีนะครับ ป้ายคอไม่มีครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลัง ไม่มีป้ายคอนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ติดตามหน้าเฟซได้นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมง เราจะไลฟ์สดหน้าเฟซนะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปคอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่าง ตัวนี้ก็ไม่ได้ตอกปีนะครับ ไม่ได้ตอกปีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตอกปีนะครับ ป้ายคอเป็นป้ายฟุตนะครับ ป้ายคอเป็นป้ายฟุตนะครับ ตัวนี้ป้ายคอป้ายฟุตนะครับ ป้ายคอป้ายฟุตนะครับ สกรีนหน้าหลังเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังเหมือนกันนะครับ ป้ายคอป้ายฟุตสกรีนหน้าหลังนะครับ คอนตัวนี้ นี่นะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ ทุกตัวเปิดจากกระสอบนะครับ เปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับ นะครับ เปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับ อ่ะ เรามาชมตัวต่อไปนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ มาชมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้ป้ายคอนะครับ ป้ายคอ ป้ายคอจะเป็นป้ายกิลเด้นนะครับ ป้ายคอจะเป็นป้ายกิลเด้น ตัวนี้ป้ายคอจะเป็นป้ายกิลเด้นนะครับ เป็นป้ายสองอันนะครับ เป็นป้ายสองอัน เป็นป้ายกิลเด้นนะครับ เป็นป้ายกิลเด้นนะครับ และตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลัง จะสกรีนหน้าหลังนะครับ นี่ครับ เป็นงานทัวร์ สองพันสิบเก้า นะครับ งานทัวร์ สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานทัวร์นะครับ ทัวร์ สองพันสิบเก้า อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างครับ ตัวนี้จะดำมากครับ ดำสนิทเลยครับ ตัวนี้ดำสนิทเลย คู่บนคู่ล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ป้ายปั๊มคอนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายปั๊มคอนะครับ ทูแพ็ค ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหลัง สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลัง อ่ะ ตัวนี้จะไซส์ใหญ่หน่อย จะยับยุยี่เลยไซส์ใหญ่หน่อย เนี่ยนะครับ เอ ซี ดี ซี ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นป้ายคอนะครับ ป้ายคอ ห้า เอ็กซ์ แอล เลยครับ ตัวนี้ ป้ายคอ ห้า เอ็กซ์ แอล เลยครับ เอ ซี ดี ซี นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นป้ายห้อยเลยนะครับ ป้ายห้อยมาเลยนะครับ เป็นป้ายห้อยมาเลยนะครับ เป็นป้ายห้อยมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายคอนะครับ เอ ซี ดี ซี ตัวนี้จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ หน้าอย่างเดียวไม่มีหลังครับ อ่า มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ อันนี้จะเป็น Grateful Dead ตัวนี้ป้ายคอก็เหลือแต่โคนตอนะครับ ป้ายคอจะเหลือแต่โคนตอนะครับ แล้วก็เป็นป้ายป้ายปั๊มคอนะครับ ป้ายปั๊มคอด้วยนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ป้ายปั๊มคอนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายปั๊มคอ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลัง อ่า ตัวต่อไปนะครับ The Beatles นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่าง แล้วมีข้างนะครับ แล้วมีข้าง ตัวนี้จะเป็นกำมะหยี่นะครับ จะเป็นกำมะหยี่นะครับ นะครับ สกรีนกำมะหยี่นะครับ แล้วก็เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ป้ายปั๊มคอ ตัวนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหลัง สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ Guns N' Roses Guns N' Roses นะครับ Guns N' Roses ทุกตัวเปิดออกจากกระสอบนะครับ ทุกตัวนะครับ เปิดออกจากกระสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่บนคู่ล่างแล้วมีข้างนะครับ มีข้างนะครับ ตัวนี้จะมีข้างนะครับ จะมีข้างนะครับ อันนี้เป็นป้ายคอนะครับ ป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นป้ายคอปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่ะ มาชมตัวต่อไปนะครับ พิงฟอยนะครับ พิงฟอย พิงฟอยตัวนี้นะครับ พิงฟอย ดำสนิทครับ ตัวนี้จะคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่าง มีข้างนะครับ ตัวนี้มีข้าง อ่า ตัวนี้มีข้างนะครับ ตัวนี้มีข้าง แล้วก็จะเป็นป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียว สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีตำหนิ ทุกตัวเปิดออกจากกระสอบนะครับ ทุกตัวเปิดออกจากกระสอบนะครับ ตัวนี้ตำหนิขึ้นมาจากกระสอบเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอ ตัวนี้ป้ายปั๊มคอปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายปั๊มคอปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีหลัง หน้าอย่างเดียวครับ ไม่มีหลัง อ่า มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับ เป็นแขนยาวนะครับ เป็นแขนยาว ไอรอนนะครับ ไอรอนจะเป็นแขนยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับ แขนยาวแขนจำนะครับ แขนยาวแขนจำนะครับ แขนยาวแขนจำ ตัวนี้นะครับ เป็นแขนยาวแขนจำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพัน ครับ ต่อปี สองพัน นะครับ ต่อปี สองพัน สกรีนข้างแขนนะครับ สกรีนข้างแขนนะครับ ตัวนี้ สกรีนข้างแขนข้างเดียวนะครับ ข้างแขนข้างเดียวนะครับ เป็นข้างแขนขวานะครับ แล้วก็เป็นป้ายปั๊มคอด้วยนะครับ ป้ายปั๊มคอครับ ป้ายปั๊มคอ อันนี้จะปี สองพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ จะสกรีนหน้าหลัง อ่ะ เรามาชมตัวต่อไปนะครับ หลังจากไอรอนแขนยาวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ดำสนิทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนคู่ล่างนะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ ไม่มีข้างนะครับ นี่นะครับคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับ ตัวนี้ป้ายคอนะครับเป็นป้ายคอนะครับ อันนี้คือป้ายคอนะครับป้ายคอ สกรีนหน้าหลังครับสกรีนหน้าหลัง สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับเป็นทัวร์สองพันยี่สิบนะครับงานทัวร์สองพันยี่สิบ Made in China นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลังอ่ะเรามาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายคอน ตัวนี้ดำสนิทครับดำสนิท ดำสนิทนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นป้ายคอนะครับป้ายคอป้ายฟุตนะครับป้ายคอป้ายฟุตนะครับ ป้ายคอป้ายฟุตนะครับเป็นป้ายสองชิ้นนะครับนี่ครับ ป้ายคอป้ายฟุตนะครับอันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับสกรีนหน้าหลังเหมือนกันครับสกรีนหน้าหลังเหมือนกันครับ สกรีนหน้าหลังเหมือนกันนะครับ ทุกตัวนะครับที่เรามาให้ชมนะครับที่เรามาให้ทุกท่านชมนะครับ เราก็จะมีไลฟ์สดนะครับ หน้าเฟซนะครับหน้าเฟซนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเท่านั้นนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับเริ่มต้น สิบเอ็ดโมงครับเข้าไปติดตามหน้าเฟซได้นะครับเฟซสุนทรกอดแก้วนะครับ นะติดตามได้นะครับเฟซสุนทรกอดแก้วนะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับชุดนี้ตัวนี้นะครับเราก็จะเจอกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับสามวันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม